ล่าสุดคุณอัดบอกแล้วนะฮะบอกว่ามันมีเสื้อของคนคนหนึ่งที่อยู่บนเรือมีคราบเลือดสองจุด
ประเด็นประเด็นนี้ให้พี่กระติกมาพูดดีกว่าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นเรื่องของพี่กระติกเขาแต่ว่า
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือคุณคุณอัดเขายังไม่ได้เปิดแล้วเป็นใครนะคุณเปิดเป็นกระติกเลยเหรอ
ฉันเปิดได้ค่ะเปิดได้ค่ะ
คุณเปิดเลยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณอัดแค่เขาไม่ได้เอ่ยเป็นชายเป็นหญิงแล้วเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะบอกว่าเออใครเป็นคนนั่นเขาแค่บอกว่าเป็นคนที่พูดเก่งๆแต่คุณแซนบอก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องของกระติกเลย
ค่ะให้พี่
ทำไม
ก็ให้พี่กระติกมาชี้แจงได้เลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเขาให้ปากคำไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรเลย
ปะครับแสดงมีคราบเลือดจริงเหรอ
ก็เดี๋ยวให้พี่กระติกมาพูดดีกว่าค่ะเพราะไม่ใช่เรื่องของแซนอันนี้
พูดได้ไหมอันนี้พูดได้ไหมอ่ะ
คือคือจริงๆแล้วคุณกติกให้การไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนท่านทราบแล้วก็สอบถามประเด็นนี้ไว้แล้วนะครับซึ่งมันอยู่ใน
หรือไอ้คราบไอ้คราบเลือดของแตงโมเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่ไปอยู่บนเสื้อของคนคนหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
คือแล้วคุณคุณคุณชี้ไปที่กระติกเลยนะนี่คือยังไม่มีใครก็พูดนะ
ค่ะ เพราะว่ารายละเอียดมันไม่มีอะไรเลยค่ะเดี๋ยวพอทราบกันก็จะก็จะเข้าใจค่ะ คือแต่ ถามพี่กระติกดีกว่าค่ะเพราะอันนี้เป็นเรื่องของพี่กระติก
มันไม่ใช่คราบเลือดจากการทำร้ายร่างกายนี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะทนายกับคุณแซน พูดมาขนาดนี้คุณจะยืนยันใช่ไหมว่ามันมีคราบเลือดจริงๆอ่ะผมถามแค่นี้ก่อน
ให้ให้พี่กระติก
เราพูดตามหลัก ฐานทางนิติเวชถ้านิติเวชออกมาแบบนั้นว่ามีคราบเลือดแล้วเขายืนยันว่าเป็นคราบเลือดอะไรใครคือเราคงปฏิเสธไม่ได้แต่ผมแค่กำลังจะพูดว่าการมีคราบเลือดบนเสื้อผ้าหรือหลักฐานอะไรก็ตามแต่ไม่ได้บอกนี่ครับว่าเป็นเป็นการทำร้ายร่างกาย
อ๋อ
ใช่
อ่ะไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นผมผมไม่ก้าวร่วงเอาเป็นว่าผมไม่ก้าวร่วงก่อนแล้วกันเป็นเรื่องของบนชั้นศาลหรือพวกกระบวนการตามการสอบสวนแต่ผมแค่อยากรู้มันมีคราบเลือดของแตงโมจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้บอก เท่าเท่าที่ผมทราบมา มีคราบเลือดแต่ผมไม่รู้เป็นคราบเลือดของใคร
มี มีคราบเลือดจริงอยู่ในเสื้อของบนเสื้อของ กระติก
ครับ
ของกระติก
ค่ะ
มีคราบเลือดจริง แล้วยืนยันว่าเป็นคราบเลือดของแตงโม คุณยืนยันเป็นคราบเลือดแตงโมด้วยนะ
ต้องถามพี่กติกเลยค่ะดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
อ่ะเดี๋ยวผมฝากต่อสายให้กระติกหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
ผมไม่รู้กระติกดูอยู่หรือเปล่าผมอยากรู้อ่ะนี่มันจะได้มันจะได้มันจะได้ชัดเจนอ่ะในเมื่อคุณพูดแบบนี้ผมก็หายใจไม่ทั่วท้องอ่ะมันยังไงกันแน่วะเนี่ย คุณยืนยันใช่ไหม
ค่ะ